ได้ยินพี่นีเจอ อืม โอ้พี่นี
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
โอ้ ไม่ตัดกับช่างใหญ่ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้จะไปตัดกับใครอะ ตัดไม่มีใครตัดเหมือนช่างใหญ่
แล้วไปโดนที่ไปโดนผีที่ไหนหลอกมาพี่
อืม หือ
พี่นีมัน
ทรงผมตั้งขนาดเนี้ย
อ
สะสมหรือเปล่าตอนที่พี่นีอยู่ใน
ืม
เชื่อ
ผมตั้ง
อืม นี่คืออะไรพี่
<chuckles>
ฉีดสเปรย์นิดนึง
อืมแล้วบอดนี่นะ
วันนี้ทรงผมที่ช่างใหญ่ตัดให้ลูกค้าคือ
อื้อฮือ
เออเออแล้วเขาตรวจยัง
ทรง
อืม
ไงเขาถึงเจอ
ทรงอะไรคะวันนี้
เสย หลังวีนะ ไว้จอน จอนนี่ก็อย่าสั้นนะ ข้างหน้ากันเลือกเน้นตั้งไปก่อนเอาหวี
อื
หวีขึ้นแล้วก็ฉีดสเปรย์
มก็เลยเจอ อืม
เปิดเงื้อผางกับหนูเฮงหน่อย เพราะลิปสติกก็สวยอยู่แล้วสีชมพู
อืม
ชมพูบานเย็น
เอาไว้ก่อน ทันพี่พี่นีพี่พี่เคยเคยสูบเคยสูบบุหรี่
ตัดขึ้นไปหวีขึ้นไป
ตอนนี้เป็น
ลูกผมลูกผมอะไรหวีขึ้นไปเนี่ย หวีขึ้นไปให้มันเนียบๆหน่อย นะ
เกี่ยวนะพี่นีเขา second hand เขาเรียก second hand smoker คนที่ไม่สูบแต่เขาเป็นเพราะเราอยู่ใกล้เขาไง
ผมอยากจะให้ ลูกค้าคนนี้ไปเดินแบบที่ เวที ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่ที่ห้าง
อืม
รอยัลการ์เด้นพลาซ่า
อืม
อืม
พัทยาจังเลย
อืม
ไปเดินแบบ ผมสีเทา เทาม่วงนะแต่เนี่ยช่างใหญ่เทาเหลือง
อืม
เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อืม อืม เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
เพราะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ ไปเจอที่ไหนพี่ที่ทะเลหรือว่าที่
แล้วก็หรือ
อ้าวอ้าว
ที่ห้าง
ก็จะให้ไปเจอที่ไหนล่ะ
หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม ก็อยู่ใน
ก็เจอที่ทะเลไง
ที่นี่
อืม
ตัดผมเสร็จก็เจอที่เล
โบเบอะตั้งแต่ทั้งทั้งชี
<chuckles>
ด้านหลังก็เป็นตัววีนะ
นั่นน่ะเราไม่รู้สึกหรอกแต่มันสะสมเข้าไปนาน
ได ยกโคนทุย เดี๋ยวเอากระจกส่องให้
รับไม่ไหว
ลูกค้าดูหน่อย
แต่พี่นีออกมาอยู่นอกแล้วมันก็ช่วยนะออกมาอยู่ข้างนอก
ด้านหลังครับลูกค้ามองเห็นไหม
ค่ะ
อืม
อืม
รู้สึกว่าสีผมมันจะเด่นกว่าทรงผมนะตอนนี้
<chuckles>
<laughs>
อืม
สีสวยค่ะ สีสวย
สวยนะ
สีสวยเพราะช่างตัดดี อืม
จะไม่เลิกตัดตัดไปเรื่อยดีกว่าชมชมบ้าชม
อืม <chuckles>
<laughs> หมดจะตัดแล้วไม่มีอะไรจะตัดแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่มีเนื้อให้จับค่ะ อันนี้งามแล้วค่ะ
งามแล้วก็พอก็เลิกนะ
ถูกใจแล้วค่ะ
พี่นีหมอเดี๋ยวนี้
ถูกใจแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับที่
สุดยอดขอบคุณค่ะ
คุณ นิดได้อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<chuckles>
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สามเก้าเก้าเก้า นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับ